ครับ พีเพนะครับผมวันนี้ พีเพจะมาพูดถึงสเปคของเจ้าตัว POCO X เจ็ด ซึ่งเปิดตัวรุ่นใหม่ล่าสุดของมือถือ POCO ครับ พี่รู้สึกว่าตัวนี้สเปคกับราคาคือโคตรคุ้มค่าคุ้มราคาในปี สองพันยี่สิบห้า เลยครับ เพราะว่าพี่ทำการกดสั่งซื้อมากับรุ่น base model แรมแปดกิกบวกเพิ่มอีกแปดกิกกับความจุ สองร้อยห้าสิบหกกิก ซึ่งพีกดมากับราคา หกพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับผม พีจะขอผมแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พีสั่งซื้อมาเป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai ใต้คลิปนี้ไว้ให้นะครับผมบอกเลยว่าสเปคกับราคาให้มาคือสุดจริงครับผมตัวนี้นะครับ มาดูว่าสเปคของมันเป็นอย่างไรบ้างผมนั่นคือ ซี พี ยู ผมให้มาคือเป็น ซี พี ยู แบบตัว Dimensity เจ็ดสามศูนย์ศูนย์ Ultra บอกว่า ซี พี ยู ตัวนี้เล่นเกมถือว่าจัดการความร้อนคือดีมาก พร้อมกับหน้าจอแบบโค้งมนผมตัวนี้หน้าจอ Amoled หนึ่งจุดห้า เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ กับกล้องหลังเป็นของ Sony ห้าสิบ ล้าน พร้อมกันสั่นแบบ โอ ไอ เอส หรือว่าการใช้ฮาร์ดแวร์ช่วยในการสั่นบอกเลยว่าตัวนี้สเปคดีมาก กันฝุ่นกันน้ำที่ ไอ พี หกสี่ กับแบตให้มา ห้าพันหนึ่งร้อยสิบ มิลลิแอมป์ผมตัวนี้บอกเลยว่าสเปคให้มาสุดจริง ซึ่งพีผมว้าวมากกับ ซี พี ยู ให้มาคือมันสุดจริงกับ ซี พี ยู ที่มีความเร็วความแรงแล้วก็ support กับคลื่น ห้าจี บอกเลยว่าเล่นเกม อาร์ วี ตัวนี้สบายหายห่วงในการเล่นเกมครับ ซึ่งมันแรงจริงนะตัวนี้กับงบ หกพัน กว่าบาทสพีรู้สึกว่าตัวนี้คุ้มมากครับ หน้าจอโค้งมนเป็น Gorilla Glass ด้วยผมตัวนี้ ซึ่งบอกเลยว่าสเปคให้มาถือว่าสุดจริงครับผมตัวนี้นะนี่ครับ พี่ผมชอบมากคือการให้กันฝุ่นกันน้ำมาที่ ไอ พี หกแปด ครับผม แบตสปีนะ แบตถือว่าตัว Dimensity หกสามศูนย์ Ultra เนี่ยจัดการความร้อนดีนั้นแบต ห้าพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์สปีนะ ถือว่าเพียงพอมากครับผมตัวนี้ ซึ่งชิปแรงจริงผมตัวนี้เป็นชิปที่ สี่ นาโนเมตรผมตัวนี้เป็นของ ที เอส เอ็ม ซี ระดับเรือธงผม ซึ่งนำมาใช้กับราคา rate ไม่เกิน เจ็ดพัน ถือว่าทำการบ้านมาได้อย่างดีมากครับผม เกินคุ้มจริงๆผมตัวนี้เป็น ซี พี ยู ที่มีคะแนน AnTuTu อยู่ที่ เจ็ดแสนสี่พันสี่ร้อยสี่ คะแนนครับ ถือว่าสุดจริง สามารถขยายแรมผมได้ถึง ยี่สิบสี่ กิก พี่ซื้อตัว แปด กิก บวกเพิ่ม แปด กิก เป็น สิบหก กิก ถือว่าตัวนี้ให้มาสะใจจริงกับตัว ซี พี ยู ครับผม พี่ขอแนบลิงก์ใต้คลิปเป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai ตอนนี้วางจำหน่ายแล้วสามารถกดสั่งซื้อผ่านลิงก์พีใต้คลิปนี้ เพราะว่าพี่ก็กดมาจากลิงก์ผมด้านล่าง ปลอดภัยในการสั่งซื้อผมบอกเลยว่าสุดจริงกับสเปคครับผมตัวนี้ ซึ่งมีพื้นที่ระบายความร้อนขนาดใหญ่พิเศษถึง หนึ่งหมื่นสาม พันเจ็ดร้อยแปดสิบ ตารางมิลลิเมตรครับ ถือว่าในการใช้ระบายความร้อนคือใหญ่มาก คือหายากมากกับมือถือเรทราคา หกพัน กว่าบาท ที่สามารถใช้งานตัวนี้พื้นที่ในการระบายความร้อนที่เยอะมากๆครับ บอกเลยว่าตัวนี้สับพีถือว่าสุดจริงครับ หน้าจอโค้งมน สาม มิติรุ่นแรกของ POCO ผมตัวนี้ ซึ่งหน้าจอ หนึ่งจุดห้า เค กับหน้าจอ Amoled สู้แสงคือ สามพัน นิน บอกเลยว่าตัวนี้หน้าจอในการดีไซน์สวยสดงดงาม ความชัดผมตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เค ให้มาคือสุดจริงกับหน้าจอขนาด หกจุดหกเจ็ด นิ้วครับ ค่าสี ดี ซี ไอ พี สาม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมตรงในการใช้งานผม ซึ่งมีใบรองรับถึง สาม ใบจาก ที ยู วี ผมในการใช้งานต่างๆ ผมตัวนี้บอกเลยว่าสเปคกับราคาถือว่าเกินคุ้มครับ เล่นเกมบอกเลยว่าตัวนี้สบายหายห่วงครับ เพราะว่าหน้าจอทัชสกรีนนะผม หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ กับ ซี พี ยู ที่มีความเร็วความแรง และมีฟังก์ชันของตัวเกมเทอร์โบด้วย สับพีถือว่าดีมาก แล้วก็ผมตัวนี้มีการใช้ตัวหน้าจอแม้ขนาดเปียกเราก็สามารถทัชได้หรือว่าหน้าจอเรามันตัวนี้ก็สามารถทัชสกรีนหน้าจอได้อย่างไหลลื่นดีครับ ซึ่งพี่รู้สึกว่าเฮ้ยตัวนี้ให้มาถือว่าสุดจริง กล้องของผมตัวนี้เป็นกล้องที่ใช้ตัว ไอ เอ็ม เอ็กซ์ แปดแปดสอง ของ Sony ครับ ซึ่งผมกล้องหลักครับผมอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านนะผมตัวนี้เป็นเลนส์ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ แปดแปดสอง ของ Sony ถือว่าให้มาจัดเต็มจริงผมตัวนี้ แล้วก็ผมเลนส์ Ultra Wide ผมตัวนี้ แปด ล้าน แล้วก็เลนส์ macro อยู่ สอง ล้านครับ ซึ่งกล้องหลัง สาม ตัวอยู่ด้านหลัง ถือว่าสุดจริง พี่ว้าวกับกล้องหน้าผม กล้องหน้าให้มาคือเยอะจริง กล้องหน้าให้มาคือ ยี่สิบ ล้านครับ บอกเลยว่าในการถ่ายรูปตัวนี้สับพีนะ เป็นมือถือที่น่าใช้งานมาก สเปคกับราคาถือว่าเกินคุ้มจริงครับ นี่ครับผม กล้องของผม ซึ่งกล้องหลัก ห้าสิบ ล้านน่ะเป็นมือถือที่น่าใช้งานจริงสับตัวนี้ผม ซึ่งมีการใช้หมวดบุคคลในการถ่ายครึ่งตัวถึง สอง เท่า ทำให้ในการถ่าย portrait ตัวนี้บอกเลยว่าสุดจริงครับนะครับ เลนส์มุมกว้างผมด้านหน้า ยี่สิบ ล้าน ซึ่งหาได้ยากมากกับมือถือเรทราคา หกพัน กว่าบาท แต่สเปคบอกเลยว่าจัดเต็มปีนี้ POCO ตัวที่เป็น เอ็กซ์ เจ็ด ตัวนี้สับพีนะ น่าใช้งานมากครับ วิดีโอถ่าย สี่ เค ผมพร้อมบันทึกวิดีโอแบบ โอ ไอ เอส หรือว่าการใช้ฮาร์ดแวร์ แล้วก็ อี เอส หรือการใช้ซอฟต์แวร์ ถ่าย สี่ เค สูงสุดคือ สามสิบ เฟรมผม ให้เราถือว่าตัวนี้มาได้อย่างลงตัวมากกับฟังก์ชันตัวนี้บอกเลยว่าสเปคดีมากผมตัวนี้ แล้วก็มีฟังก์ชันต่างๆผมให้เราเยอะแยะมากมายตัวนี้บอกเลยว่าสุดจริง มีตัว เอ ไอ ผม คาเมล่าด้วยผมในการใช้งานในการขยายผมหรือว่าในการลบวัตถุที่ไม่จำเป็นออกไปผมตัวนี้ ซึ่งตัว Xiaomi กับตัว POCO นี่ทำการบ้านมาได้อย่างดีจริงครับ ตัวอย่างเช่นผม พี่ผมจะลบเก้าอี้อย่างเงี้ยมันก็ลบได้ ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้ให้มาคือสุดจริงครับผม แล้วก็มีฟังก์ชันในการใช้ Image ในการขยายภาพได้ ซึ่ง เอ ไอ กับตัวนี้บอกเลยว่าสุดจริงครับ แล้วก็มี เอ ไอ ในการใช้ฟิล์มในการตัดต่อตัว Vlog ที่เราไปถ่ายมา ถือว่าให้มา สุดยอดจริงครับผมตัวนี้ แล้วก็มีความทนทานผมแบบเดทง เพราะว่ากันฝุ่นกันน้ำนะผมที่ ไอ พี หกแปด ครั้งแรกของ POCO ที่ให้มาเยอะกันน้ำลึกถึง หนึ่งจุดห้า เมตร นาน สามสิบ นาที ผมตัวนี้บอกเลยว่าสุดจริง สุดจริงๆผมตัวนี้แล้วก็หน้าจอผมมีการใช้กระจกครอบแล้วก็ทนต่อการตกหล่นถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากรุ่นเดิมผมตัวนี้ แล้วก็มีการออกแบบเพื่อเพิ่มความทนทานของตัวเครื่องครับโหถือว่าสุดจริงนะผมตัวนี้ มุมมองของกรอบครับผมมีความแข็งแรงเพิ่มมากขึ้นครับผมวัสดุที่ดีขึ้น แล้วก็มีความทนทานแล้วเพราะว่าแบตให้มาเยอะกับ ห้าพันหนึ่งร้อยสิบ มิลลิแอมป์กับเทอร์โบชาร์จคือ สี่สิบห้า วัตต์ทำให้เล่นเกมแป๊บเดียวผมตัวนี้ชาร์จเร็วมาก จัดการความร้อนดีแถมด้วยมาชาร์จเร็วมากๆผมตัวนี้ ซึ่งในการทนทานสามารถทนทานต่ออุณหภูมิที่ติดลบถึงสิบ แล้วก็อุณหภูมิที่มีความร้อนตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้อย่างจริงๆผมว่าตัวนี้มีระบบในการชาร์จที่เอา เอ ไอ เข้ามาแทรกครับผม ซึ่งในการชาร์จถือว่าสับพีถือว่าตัว POCO ตัวนี้ทำมาได้อย่างดีจริง ดีไซน์ผมตัวนี้มาพร้อมกับดีไซน์ที่มีความพรีเมียมดีกรีมาจากรุ่นพี่ ซึ่ง สาม สีจำหน่ายที่ Thai บอกเลยว่าโทนสีมีความสวยงาม พี่กดมาก็คือเป็นสีที่พี่บอกเลยว่าเป็นสีที่สวยจริง และเป็นสีที่เด่นมากครับ พี่จะขอรอดูเปิดกล่องผมว่าสีอะไรเนาะ ซึ่งว่าพี่สั่งมาจริงตัวนี้บอกเลยว่า work มากครับ สีนี้โคตรสวยครับ เป็นสี black ครับ ที่มีการลงตัวที่บอกเลยว่าเป็นสีที่มีความสวยงามในการออกแบบมากครับ สี green ก็รู้สึกว่าเหมือนดาวตก เป็นสีที่รู้สึกว่ามีความพรีเมียม สี silver เป็นสีที่มีความแบบมันมีสามสีที่เป็น เอาตรงนะ ดีไซน์มันมีความสวยงามทั้งสามสี พี่บอกเลยว่ามันสวยจริงครับผมตรงนี้อ่ะ เป็นมือถือที่น่าใช้งานมากในปี สองพันยี่สิบห้า ผมตัวนี้นะครับ บอกเลยว่า work มากครับผม ตัวนี้ผมดีไซน์มีความโค้งมน สามมิติบริเวณด้านข้างสับพีนะ ดีไซน์ถือว่าพอเหมาะพอควรมาก เพราะว่าเล่นเกมครับผม ดีไซน์แบบนี้มันเล่นเกมได้อย่างดีมากครับผม แล้วก็มี เอ ไอ ผมโดยใช้ Google ในการแทรกตัวนี้มา ถือว่าให้มาสับพีถือว่าสุดจริงผม support Wi-Fi หก ลำโพงเป็นลำโพงแบบ Dolby Atmos เซนเซอร์สแกนมือบริเวณที่หน้าจอผมตัวนี้มี เอ็น เอฟ ซี ด้วยมี ไอ อาร์ ผมตัวนี้ซึ่งมีลำโพงคู่ที่เสียงมีกระหึ่มครับผม ซึ่งบอกเลยว่าสเปคกับราคาของทั้ง เอ็กซ์ เจ็ด หรือว่า เอ็กซ์ เจ็ด Pro ในปีนี้ถือว่าคุ้มในขอแนบลิงก์ใต้คลิปในการสั่งซื้อผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมให้สัพพีนะสำหรับนี้ขอบคุณครับ